อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ถอดรหัสแนวคิดจากอัจฉริยะผู้เปลี่ยนโลก สู่บทเรียนชีวิตที่ไร้กาลเวลา เมื่อเอ่ยชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ภาพแรกที่ปรากฏในใจของคนส่วนใหญ่ คือภาพของนักฟิสิกส์อัจฉริยะเจ้าของสมการที่โด่งดังที่สุดในโลก อย่าง E เท่ากับ mc กำลังสอง และทฤษฎีสัมพัทธภาพที่ปฏิวัติความเข้าใจของมนุษย์ต่อจักรวาล แต่เบื้องหลังความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ไอน์สไตน์ยังเป็นนักคิด นักปรัชญาและนักมนุษยธรรมผู้ยิ่งใหญ่ เขาทิ้งมรดกทางความคิดและคำสอนมากมาย ที่ลึกซึ้งและยังคงส่องสว่างนำทางผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดและคำสอนที่สำคัญของไอน์สไตน์ ซึ่งเป็นมากกว่าเรื่องราวในห้องทดลอง แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับการใช้ชีวิต หนึ่ง พลังแห่งจินตนาการและความอยากรู้อยากเห็น จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้นั้นมีจำกัด แต่จินตนาการครอบคลุมโลกทั้งใบ Imagination is more important than knowledge, for knowledge is limited, whereas imagination embraces the entire world. นี่คือหนึ่งในวาทะที่โด่งดังที่สุดของไอน์สไตน์ เขาเชื่อว่าจินตนาการคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่ความรู้คือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่จินตนาการคือประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่ยังไม่ถูกค้นพบ เขาไม่ได้มองว่าความรู้ไม่สำคัญ แต่เชื่อว่าความอยากรู้อยากเห็นคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนจินตนาการ ผมไม่มีพรสวรรค์อะไร ผมเป็นเพียงแค่คนที่อยากรู้อยากเห็นอย่างไม่สิ้นสุด I have no special talent. I'm only passionately curious. แนวคิดนี้สอนให้เราไม่หยุดที่จะตั้งคำถาม ไม่หยุดที่จะสงสัย และกล้าที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม เพราะนั่นคือหนทางสู่การสร้างสรรค์ และนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งในชีวิตและการทำงาน สอง. เรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่หยุดตั้งคำถาม คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่เลย A person who never made a mistake never try anything new. ไอน์สไตน์มองว่าความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเรากำลังพยายามและเรียนรู้ ในโลกของวิทยาศาสตร์ การทดลองที่ล้มเหลวให้ข้อมูลที่มีค่าไม่ต่างจากการทดลองที่สำเร็จ ในชีวิตก็เช่นกัน การกลัวความผิดพลาดจะทำให้เราติดอยู่ในกรอบเดิมๆ และไม่กล้าที่จะเติบโต สิ่งสำคัญคือการไม่หยุดตั้งคำถาม The important thing is not to stop questioning. การตั้งคำถามคือหัวใจของการเรียนรู้ มันคือเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจโลกรอบตัวได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไอน์สไตน์สอนให้เราเป็นนักเรียนของโลกตลอดชีวิต ไม่ว่าอายุเท่าไรหรือมีความรู้มากแค่ไหน ก็จงอย่าหยุดที่จะถามว่าทำไม และจะเป็นอย่างไรถ้า สาม. การสร้างคุณค่าเหนือความสำเร็จ จงอย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่มีคุณค่า Try not to become a man of success, but rather try to become a man of value. ในยุคที่สังคมมักวัดค่าของผู้คนจากความสำเร็จทางวัตถุ ชื่อเสียง หรือตำแหน่งหน้าที่ ไอน์สไตน์กลับนำเสนอแง่มุมที่ลึกซึ้งกว่า เขาเชื่อว่าความสำเร็จคือสิ่งที่เราได้รับ แต่คุณค่าคือสิ่งที่เรามอบให้ คนที่มีคุณค่าคือคนที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น สังคม และโลกใบนี้ การมุ่งมั่นที่จะเป็นคนที่มีคุณค่า จะนำมาซึ่งความหมายของชีวิตที่ยั่งยืนกว่า ความสำเร็จที่ฉาบฉวย สี่. แก่นแท้แห่งความเรียบง่าย ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ๆ ได้ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ If you can't explain it simply, you don't understand it well enough. ไอน์สไตน์เชื่อในพลังแห่งความเรียบง่าย ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ของหลายครั้งเกิดจากการทดลองในความคิด ที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง หลักการนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต การสื่อสารที่ชัดเจน การแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพ หรือการออกแบบที่ยอดเยี่ยม ล้วนมีรากฐานมาจากการมองเห็นแก่นแท้ของเรื่องราวที่ซับซ้อน และนำเสนอออกมาอย่างเรียบง่ายที่สุด ห้า. เสียงแห่งมนุษยธรรม และสันติภาพ สันติภาพไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการใช้กำลัง แต่มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน Peace cannot be kept by force. It can only be achieved by understanding. ในฐานะที่ลี้ภัยจากการเรืองอำนาจของนาซีในเยอรมนี ไอน์สไตน์เข้าใจถึงความโหดร้ายของสงครามและการแบ่งแยกเป็นอย่างดี เขาอุทิศตนเพื่อรณรงค์เรื่องสันติภาพ และต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์ แม้ว่างานวิจัยของเขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่การสร้างมันขึ้นมาก็ตาม เขาเชื่อว่าทางออกของความขัดแย้งไม่ใช่การใช้กำลังเข้าปราบปราม แต่คือการสร้างความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน บทสรุป อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนโลกด้วยสมการและทฤษฎี แต่เขายังเป็นครูผู้มอบบทเรียนชีวิตที่ไร้กาลเวลา แนวคิดของเขาสอนให้เรากล้าที่จะจินตนาการ ไม่กลัวความผิดพลาดใฝ่หาคุณค่ามากกว่าความสำเร็จ มองเห็นความงามในความเรียบง่าย และยึดมั่นในมนุษยธรรม มรดกที่แท้จริงของไอน์สไตน์จึงไม่ได้ถูกจารึกไว้แค่ในตำราฟิสิกส์ แต่ยังคงอยู่ในปรัชญาชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย ความสงสัย และความเมตตา ซึ่งยังคงส่องสว่างนำทางเรามาจนถึงทุกวันนี้